ตายแล้วทำยังไงดีเลยไหมคะ
บอกแล้วอย่าให้โมโห เดินไปไง
นี่ แม่ผม แกลองคิดดูนะ ชีวิตของฉันเทพประธานถึงกับต้องเสี่ยงความตายมาที่นี่เพราะอะไรก็เพื่อที่จะมาแต่งงานกับพระคู่มั่นขวัญชนกเจอกันครั้งแรกมอบธรรมรงค์ให้กับฉันแต่มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งบอกว่าจำฉันไม่ได้
ก็ใช่ เออ นั่นไง
ทั้งๆที่ธรรมรงค์ก็ยังมีอยู่เป็นหลักฐานยืนยัน
นั่นไงนั่นไง
แกลองคิดดูดีนะที่มันในใจฉัน
อืม
ข่าวว่ามันเป็นใจแกเนี่ยใจแกใจแกใจแกเนี่ยมันจะช้ำไหม
ช้ำสิทุบขนาดนี้ไม่ช้ำได้ไง
แต่ผมวันนี้แกมากับฉันเป็นตายแกก็ต้องไปตายกับฉัน
เจ้าค่ะ
ฉันโมโหแกก็ต้องโมโหถ้าฉันโกรธแกก็ต้องโกรธด้วย ทำไม ยังไม่โกรธนะ
เหยียบตีน
ทำอะไรทำตามไม่รู้
ได้เลย
เออ เทพทาน ฟันน่ารักเนาะ
ไม่ต้องพูดเลย ขวัญชนก ชาตินี้เจอกับฉัน ขอบอกว่าโน โนจะโน นี่แหละ
จะมีภาษาอังกฤษแทรกแซง ชาตินี้
อย่าลืม
เธอกับฉันขอบอกว่าบายจ้า เดชแนล
อะไร ไม่แข็งแรงเลย
อะไรอ่ะ
แล้วมันจะ เขาจะเจ็บใจไหมเนี่ย
อ้าว
มันจะดูดูอีกรอบหนึ่ง ทำให้มันแข็งแรงเลย
เออ เทพทาน
ไม่ต้องมาพูดเลิกขาดกันไปเลย
เลิก
อย่างนี้
มึง กับกู impossible
เฮ้ย
ขอไม่สม
นี่ไม่ค้อนแล้ว
อะไร
นี่เหวี่ยงนะ
เออ ง้อกัน
กำลังโกโหลดอยู่
เออหลบไปสิ
อ้าว หลบไปสิ เอ็นเลยมาเวทีฝั่งเดียวเหรอ
เทพทาน แหวนสวยเนาะ เออ ขวัญชนกขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ แกล้งเล่นเฉยๆขอโทษนะ ดีกันนะ
ใคร
หนูเขามาเขามาหา
ดีกันนะ
อ่ะ
อยู่นี่เหยิน
นกไปไหนแล้ว อ้าว ขอโทษมองไม่เห็นนะนะ ดำ
ไม่โกรธหรอก เขาดำแต่เขาก็เนียน ดีกันนะ
ไม่ดี ไม่ต้องมง้อเลย พอใจแล้วสิสนุกมากเลยใช่ไหมไปเลย
คนคู่สามเนาะ
ซ้ำซาก
สรุปว่าจะไม่ดีแน่ใช่ไหม
ไม่ดีหรอก
ไม่หล่อยังจะเล่นตัวอีก
ว่าเราไม่หลอก
ตัวเอง ดีกันนะ
มึงคุยกับใครอ่ะ
คุยกับตัวเองอ่ะ
คุยกับตัวเองมึงก็ไปคุยกับตัวเองดิมาคุยกูแล้วส้นตีนอะไรล่ะ
อ๋อ นี่อุตส่าห์มาง้อนะเนี่ย
ใครงอมึงจะมางอกูทำไม
ง้อ จะไม่คืนดีใช่ไหม
ไม่เคยกับมึงหรอก
เชอะไม่คืนดีก็อย่าคืนดี
นะ
หมายรูปร่างอย่างงูเหลือมอุ้มหมา
ไม่ต้องไปง้อ
ไปค่ะ
อีปี๊บบุก
ปากดีนะมึงอะ
มันมันดูดีไปหรือเปล่า
ไม่ต้องไปสนใจ
รูปร่างปี๊บโอเล่
เล่นตัวนะ
ใช่ไหมคะองค์หญิงไหมคะนี่เมื่อเราง้อแล้วเขาไม่คืนดีให้ ผู้ชายเนี่ยไม่ตายก็หาใหม่ได้นะไหมคะนี่ แค่องค์หญิงเนี่ยเดินลงบันไดถกผ้าถุงขึ้นก็มีผัวได้แล้วไหมคะ
ตายแล้ว
ทำไมไหมคะเรื่องจริงนะไหมคะ
มีจะขนาดนั้น
เอ๊ะ
นะ
เสียงเงียบไปแล้ว
เงียบสิ
อ้าว
แสดงว่างอน
แสดง
จะไปไหนเล่า
แรงไป
เสียงเงียบแล้วแสดงว่าไม่
ไม่ต้องไปง้อนะ
ไม่ไม่ดัง สายติดพุงนะมึงอะ ผมมาถึงติดพุง อยู่นี่ก็เอาเอาข้าวหลามเผามากินด้วยเนี่ย
ปากดี
เป็นที่สุดวิสัยใช่ไหม
ไม่คายโชว์นาน
ทำไมน่าเกลียด
เฮ้ย
ฮะ
ง้อครับ
นึกเขาจะงอนเราจะจริงแล้ว
ทำไงดี
ทำงี้
เราก็นึกว่าจะง้อเราจนถึงที่สุด
อืม ง้อแป๊บเดียวก็ไม่ง้ออีกแล้ว
ว่างอนแรงไปหรือเปล่า
สงสัยเราจะงอนแรงไปสิ เราไปง้อคืนเนี่ย
ฮะ ง้อคืน
ไม่ต้องไปสนใจไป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 ค่ะ
ใช่ ไปไหนวะน้า
ไปสิ
ไม่ไปไหนหรอกยุงเนี่ยแหละเมื่อย
ดักข้างหน้าไว้
น้อง
เธอ
นี่รูปร่างอย่างนี้นะ
อย่าไปสนใจมันไปค่ะ
กินเบียร์สักสามขวดนะ
ทำไมจะ
พอเมาได้ที่นะ
ขืนใจ
เอาขวดเบียร์ตีแม่งเลย
ชุดแดงหรือชุดดำ
ชุดดำ
สาธุมันว่ายังไงขอให้มันได้มากกว่าหนู
ให้ดีมากกว่ามึง
เธอ มันชนก มันง้อแล้ว ดีกันปะ
โชว์นิ้ว
ไม่ต้องเอานิ้วหงิกๆมาขอคืนดี
ไม่เกี่ยวตาเลย
ไม่ดีด้วยหรอกไม่ต้องมาง้อเลยเขางอนแล้ว
งอนแรงเลยเพราะแกคนเดียวเลยในผง
นั่นเขาผิดอะไรอ่ะตัวเอง
รับผิดชอบเลยหาทางคืนนี้ให้ได้เลย
โอ้อะไรวะแล้วก็เขาเหลือเขาตลอดอ่ะ อันนี้เราก็ร้องเพลงเด็กเพลงง้อไงมีนะ
เพลงอะไร
เพลงไอ้นี่ไงของสุรพลน่ะ
เกิดไม่ทันเลย
เพลงง้อเลย
เพลงชื่อเพลงง้อเหรอ
อืมเอาฟังคอยฟังให้ดีแล้วเราต้องทำเพลงจีนพูด
แล้วทำไม แล้วทำไมถึงรู้อ่ะ
พ่อกับแม่นี่เขาเคยจีบกัน
แต่ต่อยอ่ะ
ไม่สนใจ
ใช่ไหมคะอย่าไปสนใจมัน
เหรอ
เออ
อ่ะอ่ะ
อย่าไปสนใจมันนะคะ
ถึงว่าสิ
นิ้วต้องเป็นจีน
ต้องเป็นจีน
เคยดูนิ้วปะล่ะ
ไปดูแล้ว
เสียงสำเนียงต้องไปทางจีนด้วย รับตั้งแต่วังลี่เราครึ่งดีกันเสียเถอะแม่หนู
อ๋อ
หากน้องไม่ครึ่งลี่ตัวของกีจะไปลงลูปูลูปูให้ปูรีบตาย
อ๋อ ได้ได้ผลแน่นะ
อะไรเนี่ย
ปัญญาอ่อนเลย
เลือทำได้เลือก็คืนดีกับเขาได้แล้ว
แต่อ้วนทำเองอ่ะ
น่าเลือทำเออ
จะเหมือนไหมเนี่ย
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้ไหม
นับตั้งแต่วันนี้เราคือลีก็จะเกิดแม่รู้
น่า
อย่าไปสนใจ
เอา
ทางแล้ว
น่า มันเลือกมาไว้ใกล้กลางอ่ะเลือกมาไว้ใกล้กลางมันก็พังก็ต้องเย็ดกลาง ต้องเย็ดออก
อ่ะ อ่ะ เอาใหม่อ่ะ
เอามาเอามา
อีกรอบนึงนะ นับตั้งแต่วันนี้เราคืนนี้ก็จะเกิดแม่รู
นี้่
หากน้องไม่คืนนี้ตัวของพี่จะไปลงลูกปู
โอ้ไม่ใช่รูปูแล้ว
รู้อะไร
รูตา
หากน้องไม่คืนนี้ตัวของพี่จะไปลงลูกปูลูกปูให้ปูนี่ตาย
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วอ่ะ
นี่เหรอ
ยิ้มแล้ว
ปัญญาอ่อน
ใช่ไหม ไม่เห็น
เพลงมันเก่าแล้วก็เงี้ย
ไม่เห็นได้ผล
ก็ลืมไม่เพลงเองอ่ะ จะไม่คืนดีแน่ใช่ไหม ไม่คืนดีแน่ใช่ไหม
ใช่ ไม่คืนดี
เอา ยังไงก็ไม่คืนดีถ้างั้นเรื่องกูสองคนแยกกัน แยกกันไปเลย
เออแยกกันไปเลย
เรากูไม่ต้องมาคุยต่อรอบต่อเถียงกันอีกแล้วมือกูต่อไปนี้แยกกันเลย
ไปเลย
นี่นี่แม่ง แยกสี่
อะไร พูดอะไร
อ่ะเรือเรือเนี่ยว่าแยกกันมาแล้วเรือจะแยกกันมา อ่ะ แยกมา
เออ
ทำไมเรื่องมาแยก
แยกไม่เป็น
ไม่ต้องแยกกัน
แยก แยกไม่เป็น
เออแยกไม่เป็น
นี่แหละง้อเขานี่แหละจะได้อยู่เป็นคู่คู่แยกคนเดียวแล้วมันเหงา
อืมอยู่คนเดียวไม่ได้
ไม่ได้
อืมเออแล้วก็มีเพลงพระองค์ก็ได้
มี
มีก็ไม่ต้องร้อง
เอ้าขอร้องเลยเถอะ
เอาขอร้องนะ
ยังไม่ได้ผลเลย
อ่ะอ่ะ